อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องกดตรงที่ Media ครับ เพื่อเลือกรูปภาพหรือคลิปที่เราต้องการจะใช้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงดาวน์โหลดครับ เพื่อให้คลิปจากกล้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในแอป GoPro กด View Media ครับ เพื่อเรียงลำดับคลิปที่เราจะใช้ แล้วก็กด Create ครับ เราอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศภายในสวนนะครับว่า ด้วยความฉลาดของ GoPro App นะครับ เขาจะทำการตัดต่อคลิปออกมาให้เสร็จเลย โดยที่จะเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดของแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็ใส่เพลงใส่ธีม แล้วก็ยังสามารถกำหนดความสั้นยาวของคลิปได้ด้วย หรือในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ อยากจะปรับแต่งคลิปเองก็สามารถทำได้นะครับ โดยกดที่รูปดินสอก็จะมีเครื่องมือต่างๆ มากมายนะครับ เช่น trim ก็จะเป็นการเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะตัดนะครับ เฟรมนะครับก็คือการจัดภาพในวิดีโอของเราฟิลเตอร์ก็จะเป็นการย้อมสีนะครับ ก็มีให้เลือกมากมาย จะปรับความเข้มของสีก็ได้นะครับ Speed คือการเร่งช้าเร็วนะครับ ตาม frame rate ที่เราถ่ายไว้นะครับ
ฮัลโหล
Volume นะครับก็จะเป็นการปรับแต่งเสียงของคลิปเรานะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพร้อมแล้วตามผมมาเลย
Text ก็จะเป็นการใส่ข้อความลงไปในคลิปนะครับ อย่างคลิปนี้ผมไปที่สวนนงนุชมานะครับ สุดท้ายนะครับก็คือสัดส่วนของภาพครับ เมื่อเราพอใจทุกอย่างนะครับ ก็ให้กด Save เพื่อบันทึกโปรเจกต์ของเราครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากจะเซฟเป็นไฟล์เก็บไว้ในเครื่องนะครับ ก็ให้เลือก Save to Photo เพื่อบันทึกเป็นแกลเลอรี่นะครับในเครื่องของเรา แล้วก็ยังสามารถแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับ และนี่นะครับคือคลิปที่ตัดต่อด้วย GoPro App ครับ
ฮัลโหล ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศภายในสวนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพร้อมแล้วตามผมมาเลย
Got my statement, and I'm reading slow so I can
ไปบนสะพานเนี้ยให้ได้
appreciate my standing. Go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
จะเห็นได้ว่านะครับ ข้างหลังนี้คือแบบอลังการงานสร้างมากทุกคน
I wanna know if you exist.